เรียกได้ว่ามีดราม่ากันสดๆร้อนๆเลยนะครับ กับอนิเมะเรื่อง Solo Leveling ที่เอาชนะรางวัล Anime of the Year สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง ประเด็นก็คือเรื่อง Solo Leveling นะครับ ได้รับรางวัลเยอะเลยครับ ก็คือว่าคว้าไปทั้งหมด เก้า รางวัลเลย อย่างอนิเมะแห่งปี แอคชั่นยอดเยี่ยม ตัวละครหลักยอดเยี่ยม ดนตรีประกอบยอดเยี่ยม จากการเข้าชิงทั้งหมด สิบสาม รายการ ซึ่งงานนี้นะครับก็มีแฟนอนิเมะทั่วโลกเนี่ยช่วยกันโหวตสูงถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านโหวตเลยทีเดียว แล้วทำไมมันถึงเป็นประเด็นดราม่า เดี๋ยวนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ Solo Leveling นะครับเป็นซีรีส์ที่ดัดแปลงมาจากเว็บตูนของเกาหลีใต้ ซึ่งในเว็บตูนนะครับ Solo Leveling เนี่ยก็ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆ อย่างใน Crunchyroll นะครับแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งอนิเมะออนไลน์ที่ถูกลิขสิทธิ์เนี่ยก็มีเรื่อง Solo Leveling ที่ได้รับการรีวิวสูงถึง แปดแสน เลยทีเดียว ถ้าเทียบกับ One Piece ที่มี หกแสน ก็ถือว่าเรื่องนี้ได้รับความนิยมอยู่ไม่น้อยเลยครับ และไอ้หมวด Anime of the Year เนี่ยปีเนี่ยครับเป็นปีที่แข่งขันกันเดือดที่สุดเลยครับ อนิเมะตัวเต็งก็มีอย่างฟรีแลนซ์คำอธิษฐานในวันจากลา เรื่องราวของจอมเวทเอลฟ์ที่ออกเดินทางอีกครั้งหลังจากจบภารกิจใหญ่ดันดาดัน สไตล์แอคชั่นเหนือธรรมชาติมีทั้งเอเลี่ยน ผี และก็พลังจิต Delicious in Dungeon สูตรลับตำราดันเจียน เรื่องราวแนวแฟนตาซีทำอาหารในดันเจียนแบบเบาสมอง ไคจูหมายเลขแปด แนวแอคชั่นต่อสู้กับสัตว์ประหลาด เรียกได้ว่าแต่ละเรื่องเนี่ยก็มีฐานแฟนคลับ แล้วก็เนื้อเรื่องที่แตกต่างออกกันไป ซึ่งจุดประเด็นของดราม่าเนี่ยครับมันก็เริ่มต้นจากทวิตนี้ครับที่มียอดวิวคนดูสูงถึง แปดจุดสอง ล้านวิวเลยทีเดียว เป็นทวิตพร้อมกับรูปภาพ Solo Leveling ที่เอาชนะรางวัลอนิเมะยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งใต้คอมเมนต์เนี่ยก็เม้นไปในทิศทางเดียวกันครับว่าอนิเมะอย่างฟรีแลนซ์เนี่ยควรจะชนะรางวัลอนิเมะแห่งปีมากกว่า Solo Leveling อ่าชาวเน็ตก็เลยงงว่าเอ้าแล้วแบบเนี้ยเขาว่าตัดสินจากอะไรกันแน่ ซึ่งก็มีคนมาให้คำตอบนะครับว่าเขาเนี่ยตัดสินจากคนทั่วไปเขาไปโหวตไม่เกี่ยวกับอย่างอื่น ชอบใครก็โหวตเรื่องนั้น ว่าง่ายๆก็คือว่าอวยเรื่องไหนเนี่ยก็โหวตเรื่องนั้นได้เลย อย่างยูทูบเบอร์ตัวพ่อของวงการอนิเมะต่างชาติเนี่ยอย่างคุณกิ๊กกักเจ้าของช่อง YouTube กว่า สาม ล้านซับที่ลงคอนเทนต์สายอนิเมะก็ได้ถูกรับเชิญเป็นพิธีกรในงานนี้เช่นกันครับ ซึ่งเขาได้รับหน้าที่สำคัญนั่นก็คือเป็นคนประกาศรางวัลในหมวด Best Main Character หรือว่าตัวละครหลักยอดเยี่ยม ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีผู้เข้าท้าชิงอย่างฟรีแลนซ์ คาฟสกาฮิบิโนะจากไคจูหมายเลขแปด หรือแม้กระทั่งโอคารุนและโมโม่จากเรื่องดันดาดันก็ติดอยู่ในนั้นด้วย ซึ่งผู้ชนะรางวัลในหมวด Best Main Character เนี่ยก็ตกเป็นของซองจินอูจาก Solo Leveling ครับ ซึ่งคุณกิกกักก็ยิ้มแล้วก็พยักหน้ารัวๆ ซึ่งในตอนนั้นนะครับก็เป็นเหตุการณ์แบบสดแบบเรียลไทม์จนทำให้คนเนี่ยไปตั้งในกระทู้ Reddit ครับว่าตอนเนี้ยเขารู้แล้วว่าทำไมถึงไม่ให้พี่แก ทำ reaction มันช่างน่าเอ็นดูเหลือเกินพร้อมกับแนบรูปที่พี่แกยิ้มแบบว่าเจือนๆหน่อยๆนะซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้โกรธที่โดนแซวแบบนั้นครับเพราะเจ้าตัวเนี่ยอยากให้ทุกคนมองโลกในแง่ดีพร้อมพูดอีกว่าในตอนนั้นที่เขายิ้มแล้วก็พยักหน้าเนี่ยเพราะเขารู้ว่าช่องแชทน่ะเริ่มจะเดือดแล้วซึ่งเหตุผลที่คนไม่ชอบเรื่อง Solo Leveling นะครับก็อาจจะมาจากตัวเรื่องของพระเอกเนี่ยเทพอยู่คนเดียวอย่างในกระทู้พันทิปนะครับเขาก็บอกว่านี่คือสิ่งที่เขาไม่ชอบไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีเนื้อเรื่องทุกอย่างพระเอกแทบจะเป็นแบบ one man show แล้วที่สามารถเอาชนะทุกคนและก็ทุกอย่างได้หมดเลยทำให้ตัวละครอื่นเนี่ยดูไม่น่าสนใจและก็ดูไร้ค่าไปเลยพระเอกทำได้ทุกอย่างเวทก็ได้อัญเชิญก็ได้มานาก็เยอะพลังก็มีความเร็วก็มีแทบจะ full stack แล้วจนบางทีเนี่ยก็รู้สึกเสียดายที่ปูเรื่องมานานบางคนเนี่ยบทจางเลยเพราะว่าพระเอกเนี่ยเทพจนไม่มีความจำเป็นต้องให้มีบทนะและเขายังบอกต่ออีกว่าอีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของการเล่าเรื่องที่ยังเป็นปัญหาอยู่เพราะทุกอย่างเนี่ยแทบจะเล่าโดยมีพระเอกเป็นศูนย์กลางหมดเลยโดยเดินเรื่องเองไปแล้วกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เราเนี่ยไม่ได้เห็นมุมมองการพัฒนาตัวละครอื่นๆเลยนอกจากนี้เนื้อเรื่องเนี่ยก็ยังโฟกัสไปที่การปราบ monster ที่จะครองโลกทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยสามารถใส่เนื้อเรื่องเสริมของตัวละครอื่นได้เยอะเลยทั้งพวกหัวหน้ากิลด์ลูกกระจอกน้องพระเอกนางเอกวงเล็บที่ airtime ก็น้อยการมีเนื้อเรื่องเสริมจะทำให้ดูกลมกล่อมแล้วก็มีมิติมากกว่านี้แต่บางคนที่ชอบเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาเนี่ยก็ชอบที่ว่าพระเอกเนี่ยมันเก่งเวอร์แบบนี้แหละเรื่องอื่นสุดท้ายพระเอกก็ชนะอยู่ดีจะเจ็บปังตายยังไงสุดท้ายก็ระเบิดพลังชนะแล้วมันต่างกันยังไงใครไม่ชอบอ่ะก็ผ่านเลยเพราะเรื่องเนี้ยมันอวยพระเอกจริงๆแต่ที่มันดังได้เนี่ยก็เพราะว่ามันก็มีคนชอบอยู่ไม่น้อยเลยคนอื่นนะด่าเพราะว่าไอเมะเรื่องเนี้ยมันอวยพระเอกเกินไปแต่เขาเนี่ยกลับชอบที่เรื่องนี้มันอวยพระเอกนี่แหละสุดท้ายแล้วจะดังหรือไม่ดังก็อยู่ที่ว่ามันทำให้คนชอบมากแค่ไหนเจ้าของโพสต์พันทิปนี้นะครับเขาก็ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหากับพระเอกเก่งจนโมเพราะเรื่องอื่นเนี่ยก็มีพระเอกเทพเหมือนกันเช่นวันพันแมนแต่เรื่องนั้นน่ะมันมีการกระจายบทค่อนข้างดีได้เห็นการพัฒนาของตัวละครรอบข้าง side story แต่กับเรื่อง Solo Leveling เนี่ยมันโฟกัสแค่พระเอกจนตัวรอบข้างเนี่ยมันดูเหมือนว่าเป็นตัวประกอบไปซะทุกตัวเลยทำให้เรื่องเนี่ยดูแบนไม่มีมิตินั่นเป็นจุดที่เขาไม่ชอบอ่ะก็แสดงความคิดเห็นกันอย่างมีวิจารณญาณกันไปอะนะหรือในอย่างไทยแล้วนะครับก็มีแฟนเพจ Facebook เนี่ยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าส่วนตัวเขาเนี่ยชอบพระเอกแค่ช่วงติ๋มจนถึงช่วงพัฒนาตัวเองดูเป็นพระเอกที่มีการพัฒนาที่ดีแต่หลังจากได้ร่างซิกมาแล้วก็เลิกพัฒนาด้านตัวละครแล้วก็หันไปพัฒนาเลเวลอย่างเดียวเนี่ยดันเป็นช่วงที่ง่วงนอนที่สุดไม่มีความตื่นเต้นหรือว่าลุ้นระทึกอะไรเลยเรื่องอื่นสเกลมอนจะโหดขึ้นสอดคล้องกับพลังของตัวเอกแต่เรื่องนี้มอนพยายามแค่ไหนก็ไม่เท่าพระเอกไม่เหลืออะไรให้ลุ้นเลยด้วยซ้ำเนื้อเรื่องนี้แทบจะไม่ต้องพูดถึงเพราะมันแทบจะไม่มีเนื้อเรื่องหลักแทรกอยู่กระจึงหนึ่งเข้า gate ตบมอนเข้า gate เจอ bug ตบมอนยังไม่ต้องพูดถึงตัวละครสมทบที่ไม่รู้ว่าจะมีทำไม ทุกอย่างหมุนรอบตัวพระเอก ส่วนคนอื่นเนี่ยรับบทโดนกระทืบรอให้พระเอกเนี่ยมาช่วย rank S ที่ว่าเก่งก็มีไว้ให้พระเอกเนี่ยเหยียบเป็นบันได จนแล้วจนรอดก็จำชื่อตัวละครอื่น นอกจากพระเอกไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ซึ่งชาวเน็ตนะครับก็ชื่นชมคนเขียนนะครับ โดยเขาเนี่ยบอกว่าเขาเข้าใจจิตวิทยาคนอ่านนิยายเว็บ นิยายออนไลน์ได้ดี ว่าคนอ่านเนี่ยเป็นคนประเภทไหน ต้องการอ่านอะไร ซึ่งพวกคนที่ว่านี้ก็คือคนส่วนใหญ่ นิยายมันเลยประสบความสำเร็จ ถ้าพูดในทางการตลาดมันก็คือการจับลูกค้าในกลุ่ม mass นั่นเอง หรือสตรีมเมอร์ชื่อดังอย่าง เอ็กซ์ คิว ซี นะครับก็ได้ออกมาบอกประเด็นนี้เช่นกันครับว่าเขาเนี่ยไม่เข้าใจเลยว่าทำไมคนถึงอวย Solo Leveling กันนัก คือไม่ขนาดนั้นอะพระเอกเก่งเวอร์ตั้งแต่แรกแบบไม่มีเหตุผล แถมยังโกงกฎเกมไปเรื่อยๆ น่าเบื่อสุดๆ ไม่อินเลย แล้วงานภาพเฉยมาก ดูขี้เกียจทำอะและนั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของ เอ็กซ์ คิว ซี ครับ หลังจากที่เขาได้รู้ว่า Solo Leveling เนี่ยชนะรางวัลอนิเมะยอดเยี่ยมแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเรามาดูในเว็บของ ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยเขาก็ได้มีการรีวิว Solo Leveling เนี่ยสูงถึง แปดจุดหก เลย แล้วก็ฟรีเรนเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดเก้า ทำให้รู้ว่ามันก็มีคนที่ชอบแล้วก็ไม่ชอบเหมือนกัน สื่อข่าวต่างประเทศนะครับเขาก็ได้เขียนบทความก็มีนักเขียนมืออาชีพเลย ได้มาแสดงความคิดเห็นนะครับ โดยใช้หัวข้อว่าทุกคนอาจจะเกลียดเขาเพราะเรื่องนี้ แต่ว่า Solo Leveling เนี่ยได้แย่งรางวัลจากฟรีเรนคำอธิษฐานในวันจากลาในงาน Crunchyroll Anime Award สองพันยี่สิบห้า ไปอ่าเขาได้บอกว่าซองจินอูจากเรื่อง Solo Leveling เนี่ยโดดเด่นด้วยการเล่าเรื่องที่รวดเร็ว ฉากแอคชั่นที่เข้มข้น และก็แอนิเมชันที่สวยงาม ซีซั่นสองก็ถูกปล่อยออกมาอย่างรวดเร็วในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า ยิ่งทำให้ผลงานเนี่ยครับถูกจับตามอง พูดได้ง่ายก็คือว่าสตูดิโอเนี่ยทุ่มสุดตัวกับโปรเจกต์นี้จริงๆ และผลลัพธ์ก็ได้พูดแทนไปแล้วด้วยจำนวนตอนกว่า ยี่สิบห้า ตอนกันเลยทีเดียว เขายังเสริมอีกว่าอย่างที่หลายคนว่าอนิเมะอย่างฟรีแลนซ์คำอธิษฐานในวันจากลาเนี่ยควรจะเป็นอนิเมะที่ได้รับรางวัลมากกว่า เพราะมันมีความหมายลึกซึ้งในตัวของมันเอง ไม่ได้เน้นฉากต่อสู้อะไรที่มันเดือดขนาดนั้น แต่กลับเล่าเรื่องที่กินใจอย่างเรื่องความตาย ความเศร้า แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของกาลเวลา ผ่านมุมมองของฟรีเลนเอลจอมเวทที่มีอายุยืนจนต้องเห็นเพื่อนร่วมทางเนี่ยจากไปทีละคน แล้วก็ออกเดินทางเพื่อค้นหาความหมายของชีวิต คนดูแล้วก็นักวิจารณ์เนี่ยก็ต่างประทับใจกับบรรยากาศที่อบอุ่น แต่ว่าเศร้า เล่าเรื่องแบบค่อยเป็นค่อยไป และการกำกับที่สวยงามน่าจดจำ โดยรวมแล้วผลงานของคุณยามาดะหรือว่าผู้แต่งเรื่องฟรีเลนเนี่ยถือว่าเป็นอนิเมะที่เขียนบทได้ดีมาก ผสมผสานอารมณ์ความลึกซึ้งของโลกแฟนตาซี และจังหวะการเล่าเรื่องที่หายากในยุคนี้ ถึงแม้ว่า Solo Leveling เนี่ยจะดูอลังการ แล้วก็ได้รับความนิยมจากแฟนๆ แต่ฟรีเลนเนี่ยก็ได้ยกระดับอนิเมะให้เห็นแล้วว่าเขาเนี่ยสามารถถ่ายทอดอะไรได้มากกว่านั้น ไม่ใช่แค่อนิเมะ ถึงแม้ว่าฟรีเลนจะได้รับรางวัลอยู่ไม่น้อย แต่การพลาดรางวัลที่ใหญ่ที่สุดก็รู้สึกเหมือนว่าเป็นโอกาสที่หลุดลอยในการโชว์ความเจ๋งของการเล่าเรื่องยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งชาวเน็ตก็มองว่า มันคือเกณฑ์การตัดสินที่ยังคลุมเครือไปหน่อย ระหว่างความดังของอนิเมะแล้วก็คุณภาพของอนิเมะอย่างใน Reddit นะครับเขาก็อธิบายระบบการโหวตนะครับของ Crunchyroll โดยมีทั้งหมด สอง รอบครับ รอบที่ หนึ่ง เป็นรอบเสนอชื่อ กับรอบที่ สอง เป็นการโหวตผู้ชนะ ซึ่งรอบที่ สอง ที่เป็นการโหวตผู้ชนะเนี่ยก็เป็นคะแนนจากกรรมการ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ส่วนคะแนนจากแฟนๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะงั้นต่อให้มีแฟนๆโหวตให้ Solo Leveling เป็นล้าน แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้มีคะแนนกรรมการมาช่วย ก็ไม่มีทางชนะได้ เพราะงั้นถ้าจะบอกว่า Solo Leveling เนี่ยชนะเพราะกระแสหรือว่าความดังอย่างเดียวเนี่ยก็เท่ากับว่ามองข้ามความจริงอย่างหนึ่งก็คือว่ามันมีคะแนนจากกรรมการด้วยมาในด้านของยูทูบเบอร์ที่ลงคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะเหมือนกันนะครับที่มีชื่อช่องว่า Otaku Spirit ก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่ยากที่คนโหวตเนี่ยจะดูอนิเมะครบทุกเรื่อง แม้ว่าเจ้าตัวที่ทำช่องเองแบบอนิเมะแบบ full time เนี่ยเขาก็ยังดูไม่ครบทุกเรื่องเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่โอเค เขาได้พูดถึงปัญหาของ Anime Award ว่าตอนเนี้ยมันกลายเป็นงานที่เอาใจสายโซเนนหรือว่าแนวแอคชั่นฮีโร่เนี่ยมากเกินไป จนคนที่ดูอนิเมะหลากหลายแนวเนี่ยก็เริ่มรู้สึกว่ามันไม่ค่อยแฟร์เขาได้เสนอว่าควรลดจำนวนของกรรมการลงให้เหลือประมาณ ห้าถึงสิบ คนที่ดูอนิเมะเยอะจริงๆ และต้องรู้จักเรื่องที่ดังแล้วก็เรื่องที่ไม่ดังด้วยพอถึงเวลาตัดสินก็แบ่งเป็นกรรมการเนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แฟนโหวตเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะถ้าเกิดว่าให้แฟนโหวตเยอะเกินเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าเป็นรายการแข่งว่าใครฐานแฟนคลับเยอะสุดแทนที่จะเป็นอนิเมะน้ำดี ยกตัวอย่างกรณีอนิเมะนินจาคามุยที่ได้รางวัลทั้งทั้งที่คะแนนรีวิวเนี่ยไม่ดีเลย แต่ได้เพราะว่าคนดูเยอะกว่าเรื่อง Go Band Cry ที่หลายคนชอบ แต่ไม่ได้รางวัลเพราะว่าคนดูน้อยกว่า ซึ่งเขาก็มองว่าในการประกาศรางวัล Crunchyroll Anime Award รอบนี้เนี่ยเป็นวิธีทางการตลาดหรือเปล่า ไม่ใช่เวทีเชิดชูอนิเมะคุณภาพจริงๆ เขาหวังว่าอยากให้มีการเปลี่ยนแปลง โดยเฉพาะเรื่องของระบบโหวตและสมมุติว่าถ้าในอนาคตเนี่ยไม่มีผลโหวตจากกรรมการเลย แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว มันก็จะกลายเป็นว่าเป็นการตัดสินจากแฟนโหวตล้วนๆ นั่นแปลว่าเป็นการประกวดความดัง ไม่เกี่ยวอะไรกับงานศิลป์หรือว่าวงการอนิเมะใดๆเลย ก็ทั้ง Solo Leveling แล้วก็ Frieren นะครับมันก็เป็นอนิเมะที่ดีในรูปแบบของตัวเองนะครับ Solo Leveling ก็ให้ความบันเทิงแนวแอคชั่นที่น่าตื่นตาตื่นใจ ขณะที่ Frieren เนี่ยก็ให้ประสบการณ์ทางอารมณ์ที่ลึกซึ้ง ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ว่าเรื่องไหนดีกว่า แต่ว่าชาวเน็ตเนี่ยมองว่าไอ้ระบบรางวัลอนิเมะในแต่ละหมวดเนี่ยอาจจะต้องปรับปรุงให้สามารถประเมินได้ทั้งความนิยม แล้วก็คุณภาพได้อย่างยุติธรรมมากกว่าหรือเปล่า